วิกฤตพลังงานก็ยังคงดันให้ราคาต้นทุนในการใช้ชีวิตของพวกเราเพิ่มสูงขึ้นทุกวันนะคะ วัตถุดิบในการทำอาหารยังปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับตัวค่ะ หลายร้านไม่ขึ้นราคาแต่จำเป็นต้องปรับลดปริมาณค่ะ แม่ค้าโจ๊กและก๋วยจั๊บตลาดสดบ้านฟ่อน ตำบลชาพู อำเภอเมืองลำปาง ขายราคาเดิมนะคะ ถุงหนึ่งสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาท แต่ที่ทำก็คือต้องลดปริมาณลงค่ะ เพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นต่อเนื่อง อย่างล่าสุดข้าวสารข้าวถุงก็เตรียมปรับขึ้นอีก เดือดร้อนแน่ๆค่ะ
ลูกค้าก็หาย ของก็แพงขึ้น ต้นทุนก็สูงขึ้น ทั้งหมู ทั้งข้าว ทั้งไข่ขึ้นราคาทั้งหมด แต่เราขึ้นก็ไม่ไหวเนาะ เพราะว่าลูกค้าบางคนอ่ะเขาก็ไม่มี ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ก็เลยอาศัยลดปริมาณเอาค่ะ
ที่พิจิตรค่ะ ตอนนี้ผักเกือบทุกชนิดปรับขึ้นราคา อย่างผักชีขึ้นกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท แม่ค้าผักภายในตลาดร่วมเจริญที่อำเภอเมืองพิจิตรก็บอกว่าผักขึ้นราคาแบบนี้ยอดซื้อประชาชนก็ลดลง อยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือในเรื่องของการลดราคาปุ๋ย ลดราคาน้ำมัน เพราะมันเป็นต้นทุนหลักของเกษตรกรค่ะ
แล้วหลายหลายตัวไหมผักครับที่ขึ้นราคา
ก็ ต้นหอมค่ะ
อืม
ต้นหอมก็ขึ้น
ต้นหอมก็ขึ้นจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับ
ใช่ จากหนึ่งร้อยเป็นร้อยยี่สิบจ้ะ
อ๋อเกือบทุกชนิดเลยใช่ไหมที่ขึ้น
ใช่แล้วก็พริกใช่จ้ะ
พริกนี่เท่าไหร่แล้วครับ
พริกตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ
ร้อยสามสิบบาทจากเดิม
พริกแจ่วแดงใช่จากเดิมแปดสิบบาท
จากเดิม อ๋อ
เช่นเดียวกับที่นครสวรรค์และกำแพงเพชรนะคะ ผักสดตามตลาดสดปรับขึ้นราคาเท่าตัวเลย ต้นหอมผักชีราคาทะลุกิโลกรัมละร้อยบาทแล้ว ผักสดทุกชนิดปรับขึ้นเฉลี่ยกิโลกรัมละสิบบาทค่ะ ผู้ค้าส่งบอกว่าราคาที่ปรับขึ้นมาเนี่ยก็ค่าน้ำมันนี่แหละค่ะ ต้นทุนการขนส่งมันสูงขึ้นนั่นเองค่ะ